สวัสดีครับ คลิปนี้ นะครับ เดี๋ยวลุงผ.Orจะพาพวกเรามารู้จักสมุนไพร นะไทยอีกชนิดหนึ่งนะที่อยู่บริเวณบ้านลุงผ.Orแหละนะครับ บริเวณ สวนป่ากินได้ นะครับ เรื่องปรัด ซึ่งหากินยอดหญ้านะครับยามโควิดแบบนี้ นะครับ ก็ เป็นหอนไก่นะครับ หอนไก่ ป่า นะชื่อหอนไก่ป่า หอนไก่ หมาแดง หมาตายซากแล้วแต่เขาเรียกกันนะ ลุงผ.Orจะพาพวกเรามาเพราะเป็นสมุนไพรที่เขาใช้ ในการ บรรเทาโรคนิ่วนะหรือรักษาโรค เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ นะ และก็ที่สำคัญ นะคนสมัยโบราณ ใช้เมล็ดในการ เป็นยาเบื่อสุนัขหรือเบื่อหมานะครับซึ่งเมล็ดนี้ก็มีพิษนะครับต้องอันตรายแต่ก็มีประโยชน์สำหรับคนด้วยเหมือนกัน ไปดูกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย ก็มาดูต้นหงอนไก่กันนะครับ ซึ่ง เป็นไม้เถานะครับ เป็นไม้เถา ซึ่ง ขึ้นตามเพื่อนนี่ถ้าไม่ปลูกเดียวๆนี่ เลื้อยไปตามต้นไม้อื่นนี่ ก็จะ ยาวได้ถึงประมาณ10 เมตรนะครับ10 เมตร เป็นไม้เถาที่เปลือกนะครับเปลือกจะออก สีเทา ปนเขียวนะครับ สีเทาน้ำตาล นะเปลือกของเถานะครับ ดูนะครับนี่เปลือกของเถา นะ กิ่งก้านนี่นะครับจะมีขนนะสีน้ำตาลอ่อนๆ นะครับ ขนเนี่ยเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆปกคลุมไปทั่วนะครับปกคลุมไปทั่ว นี่ก็คือหงอนไก่นะครับหงอนไก่ หงอนไก่ป่านะครับดูเป็นลักษณะนะครับ ขึ้นทุกภาคนะครับทุกภาคในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ใบเป็นใบประกอบนะครับ นี่ดูเป็นใบประกอบคล้ายขนนก นะครับ คล้ายขนนกเรียงสลับกันนะเรียงสลับกัน จะไม่ขนานกันเรียงสลับกันใบเป็นสีเขียว แล้วก็มีขนนะครับ ดูนะครับมีขนอ่อนปก ที่ใต้ใบนะมีขนอ่อนเล็กๆนะนิ่มเหมือนกำมะหยี่นะครับ ทีนี้ ยอดอ่อนนะ ยอดอ่อนนี่จะเป็นสีแดงนะครับ ยอดของหงอนไก่ป่านี่ นะครับนี่ดูนะครับยอดจะเป็นสีแดง นี่คือยอดอ่อน ของหงอนไก่ป่าจะเป็นสีแดง เรามาดูดอกกัน เท่านี้นะครับดอกเพิ่งออกนะครับ ยังเล็กมากนะยังไม่ทันบานนี่ก็คือดอก นะครับ นี่คือตาดอกนะดอกเพิ่งออกเดี๋ยวสักพักนี่ก็คงจะ ออกมากนะครับ นี่ก็คือตาดอกของหงอนไก่นะครับออกตามกิ่งก้าน นะครับออกจากโคนเลยเห็นไหม นี่คือดอกทั้งนั้นนะ เยอะมากนะครับ นี่ ดอก นะยังเล็กมากยังไม่พัฒนาดอกจะออกเป็นช่อหรือกระจุกนะครับเป็นกระจุกซึ่งมีหลายดอกนะครับมีหลายดอกถ้าบานเต็มที่นี่จะเป็นแฉกนะครับ ดอกของหงอนไก่ป่านี่จะเป็นแฉก นะหงอนไก่ป่าหรือว่า หมาตายซากหรือหมาแดงนะครับ หอมมากนะดอกจะเป็น พอบานแล้วเนี่ย จะเป็นสีขาว ปนเหลือง นะครับนวลนะเหลืองนวลเป็นออกสีเหลืองนวลหอมจะรุงใจ หอมไปไกลด้วยเวลาค่ำคืนนะครับ เวลาค่ำกลางค่ำกลางคืน นะของหงอนไก่ทีนี้ดอกของหงอนไก่ป่าเนี่ยนะครับหรือ หมาแดงเนี่ยนะครับ ดอกตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย นะเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียเนี่ยจะอยู่ในดอกเดียวกันนะครับอยู่ในดอกเดียวกัน นะ จะอยู่ในดอกเดียวกัน ซึ่ง เป็นดอกที่สวยงาม นะเป็นไม้ที่หายากเหมือนกันบางคนก็ไม่เคยเห็นนะอาจจะไม่เคยเห็นหลวงพ่อก็เลยจัดให้นะครับจัดให้ นะ นี่ก็คือยอดจะออกสีแดงนะเห็นชัดเจนเลย นะครับ ทีนี้มาดูสรรพคุณนะใช้ประโยชน์กันบ้างนะ ต้องระลึกไว้ด้วยว่าสมุนไพรเนี่ย นะ มีทั้งประโยชน์ทั้งโทษนะครับ ต้องรู้จักใช้นะรู้จักใช้ ถ้าใช้ดีก็เป็นประโยชน์มหันต์นะครับ ซึ่ง สรรพคุณแล้วกันนะสรรพคุณหรือการนำมาใช้ประโยชน์นะคนสมัยก่อน หาหมอหาอะไรหายายากนะยาหลวงยาไม่เหมือนปัจจุบันเขาก็ใช้สมุนไพรในป่ามาใช้ นะครับซึ่งในปัจจุบันนี่ก็ยังนิยมกันอยู่นะครับในบางกลุ่ม นะครับที่ใช้กันแต่ต้องมีความรู้ด้วย นะครับ เขาบอกว่าเอารากนะขุดเอาราก ของต้นหงอนไก่ป่าเนี่ย นะครับรากเนี่ยมาต้มกับน้ำเนี่ย นะ รักษาอาการ ปวดท้องนะครับ เอามาต้มแล้วก็ดื่ม รักษาอาการปวดท้อง นะเอารากของต้นหงอนไก่เนี่ยนะครับ แล้วก็รักษาโรคทางเดินปัสสาวะนะ ก็ พวกนิ่วพวกเนี้ยนะครับพวกนิ่วพวกเนี้ย นะ ทีนี้ในส่วนลำต้นนะครับในส่วนลำต้นก็คือพวกเถาพวกเนี้ยนะครับ ในส่วนลำต้น ลำต้นกับใบ นะครับ คนโบราณเนี่ยเอาลำต้นกับใบเนี่ยมาต้มกับน้ำ นะครับรักษาโรคนิ่วนะลำต้นกับใบเนี่ยรักษาโรคนิ่ว นะครับ ทีนี้ ในส่วนของลูกนะผล นะครับ ในส่วนของผลเนี่ย ถ้าว่าเกิดติดดอกติดผลขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับผลนี่ของหงอนไก่นี่ จะเป็นรูป รีนะครับยาวรี แล้วก็มีตะเข็บ นะครับ ยาวรีแล้วก็มีตะเข็บ ลูกจะออกสีส้ม ปนน้ำตาลนะครับแล้วก็มีตะเข็บข้างๆลูก นะครับแล้วก็ข้างในก็มีเมล็ดนะมีเนื้อหุ้มเมล็ดอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นลูกของหงอนไก่เนี่ยก็ประมาณไม่เกิน1 ถึง 2 เซนติเมตรเองนะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ออกเป็นช่อ ออกสีเหลือง สีเหลืองสีส้มปนน้ำตาลสวยงามเหมือนกันแต่ว่าเมล็ดนะครับ อันตรายนะครับเขาใช้เมล็ดเนี่ยเอามาตำ เพื่อเป็นยาเบื่อนะครับสมัยก่อนเขาเอามาตำเป็นยาเบื่อสุนัขหรือเบื่อหมา ที่ว่าบางแห่งเขาเรียก หมาตายซากเพราะอะไรเพราะหมาเนี่ยจะตายอย่างรวดเร็วเลยหรือสัตว์จะตายอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเรามัดระวังด้วยนะครับกินไม่ได้นะครับเมล็ดเป็นอันตราย นะมากหงอนไก่นี้ดอกหอมมากเลยหอมลอยไปตามลมเลยนะครับเลยไปเป็นสิบสิบเมตรนะครับดอกของหงอนไก่นะเพราะฉะนั้นเราก็รู้จักให้ใช้เกิดประโยชน์ เราก็ได้รู้จักหงอนไก่สมุนไพรไทยสมุนป่าสมุนไพร ไม้ป่าสมุนไพรนะเป็นเถานะครับ หงอนไก่ป่านะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยเห็นลุงผอ.ก็จะได้ก็ เรียนรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกอามนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงผอ.ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีและก็โชคดีและโชคดี double โชคดี กันทุกคน อย่าลืม กดติดตาม ในช่อง YouTube ช่องลุงผอ.ให้ลุงผอ.ด้วยนะครับ สวัสดีครับ